สวัสดีทุกคน มื้อนี้อ้ายเฮ็ดกับข้าวสู่กิน มื้อนี้อ้ายสิผัดกึ๋นไก่เด้อจ้ะ อ้ายผัดกึ๋นไก่ เห็นบ่ทุกคน มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกัน เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มื้อนี้ ยิ่งใส่เยอะยิ่งนัว อันนี้ออกผัดกึ๋นไก่จะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ มื้อนี้อ้ายข้อยเป็นเชฟเองเลย มื้อนี้อ้ายข้อยเป็นเชฟเองเลย หาหยังอ้าย หาน้ำตาลบ่ นึกว่าหาผงชูรส ยิ่งใส่เยอะยิ่งนัว ยังไงฝาดำ ถ้าชูรสจะเป็นฝาดำ ฝาเหลืองจะเป็นน้ำตาล ฝาแดงจะเป็นเกลือ เห็นปะ
แกะแค่นี้
อ้ายก็สิเป็นผู้เฮ็ดกับข้าว เอื้อยก็หาเครื่องตำอีกแล้วเด้ สิตำบักหุ่งอีกแล้วเด้จ้าทุกคน สิตำอีกแล้ว
แกะสะตอค่ะ
สะตอ มื้อนี้ก็สิมีอีหยัง ต้มเลือดไก่เด้อจ้ะ ต้มเลือดไก่ เห็นบ่ ต้มเลือดไก่ ต้มเลือดไก่ อันนี้ก็สิเป็นต้มเลือดไก่เด้อจ้ะ มื้อเช้านี่ต้มไก่นี่ มื้อนี้ตอนแลงต้มเลือดมัน ก็จะมีผัดเปรี้ยวหวานแซ่บๆ มื้อนี้ผัดเปรี้ยวหวานแซ่บๆ เด้อทุกคน
เอาไป เด้งไป
อ้าย อย่าฟ้าว ออกมาพี่
อะไร
สะตอ
นั่นไง
นี่เห็นบ่ทุกคน สะตอ สะตอ นี่กินบ่ ผู้ใดเคยกินสะตอแน่บ่ นี่สะตอ หมากกระถินใหญ่บ้านเฮาเนาะ เห็นบ่ หมากกระถินใหญ่บ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่นี่ สะตอกินกับปลาร้าสับเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเปิดวิดีโออ้ายเฮ็ดกับข้าว ไปอาบน้ำแล้ว ข้อยบ่ทันได้อิหยัง อ้ายเพิ่นก็เลยเฮ็ดกับข้าวเองเด้มื้อนี้ อ้ายเพิ่นเฮ็ดเอง เห็นบ่ แซ่บพร้อมเด้อทุกคน